เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา นายประเสริฐอภิปุญญา หัวหน้าพรรครักษ์ผืนป่าประเทศไทย พร้อมด้วยนายณัชพล สุพัฒนะ หรือมาร์คพิตบูล ผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักษ์ผืนป่าประเทศไทยหมายเลข สี่สิบเก้า ร่วมกันแถลงข่าวถึงทิศทางและนโยบายของพรรคในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง โดยประกาศปักธงเรื่องปราบโกงเป็นยุทธศาสตร์หลัก ภายใต้สโลแกนพรรค ซื่อสัตย์ กัดไม่ปล่อย ถอยไม่เป็น หมดเวลาทุจริตคอร์รัปชัน และโกงเท่ากับประหาร เดินหน้าลงพื้นที่ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ย้ำชัดความเดือดร้อนของประชาชนไม่สามารถนิ่งเฉย รอตำแหน่งได้
ก็คือ ผมยืนยันว่า วันนี้นะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มันจะแก้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีการ ให้ใช้การปราบปรามทุจริตเป็นตัวหลัก ประเทศเราที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินไปมากมายมหาศาลมาก นะในการที่ทุ่มไปกับเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกละเลยมาโดยตลอดก็คือการไม่ยอมปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเราก็จะเห็นว่าพรรคการเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีโจทย์ยากก็คือเขาต้องการได้คะแนนมากที่สุดเพื่อจะเข้าไปเป็นรัฐบาลดังนั้นการพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะพูดแต่เรื่องที่จะได้คะแนน เรื่องที่เสียคะแนนเช่นการจะตัดงบประมาณจะตัดสวัสดิการเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดหรอกครับ นะฉะนั้นเราความที่เราเป็นพรรคเล็กเนี่ย เราตั้งธงมาแล้วเราจะเข้าไปตรวจสอบเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้เราจึงพูดได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการ อย่างเราไม่เห็นด้วยอย่างการใช้งบประมาณ ที่อะไรนะเบี้ยคนชราเงี้ยซึ่งวันนี้อัตราการเกิดเนี่ยมันต่ำกว่าอัตราการแก่เนี่ยแต่มีหลายๆพรรคชูเรื่องนโยบายว่าจะใช้งบประมาณถามที่ว่าคุณเอาเงินมาจากไหนกันและมีการตรวจสอบหรือเปล่าว่านะครับว่าการใช้งบประมาณนี้ไม่ได้ผลจริงหรือแม้แต่งบนโยบายล่าสุดที่มีการว่าจะแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ผมถามด้วยว่าคุณเอาเงินมาจากไหน นะวันนี้รัฐบาลเราก็เห็นอยู่ว่างบประมาณเราขาดดุลทุกปีแล้วบอกว่าไม่กู้ไม่กู้ได้ไงก็ในเมื่อมันกู้ทุกปีอ่ะใช่ไหมแล้วบอกคุณไม่กู้ฉะนั้น คุณจะต้องตอบคำถามผมไม่ได้แล้วกันนะผมจะเข้าไปตรวจสอบเลยว่า คุณแจกเงินไปคนละหมื่นเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากเงินหมดแล้วมันยังไงครับ พอแจกเงินหมื่นปุ๊บแล้วมันจะมีงานทำกันเลยใช่ไหม เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นเพราะอะไรเพราะมันนี่คืออุปสงค์ปลอม นะครับมันสร้างดีมานนะมันเป็นการกระตุ้นการบริโภคเฉยๆแต่มันไม่เกิดการเสริมสร้างศักยภาพของประเทศเลยนะครับดังนั้นผมก็อยากจะตอบว่าถามคุณว่าให้คุณเอาเงินมาจากไหนกัน แล้วถ้าเกิดว่าใช้เงินไปแล้วไม่ได้ผลใครจะรับผิดชอบวันนี้เราพูดแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาแต่ว่าสิ่งที่ประเทศพรรคใหญ่ๆเหล่านี้ทำประเทศเสียหายไม่เคยมีใครพูดถึง ดังนั้นวันนี้พรรคเล็กอย่างเราเนี่ยแหละครับวันนี้เราไม่สนใจหรอกว่าถ้าเกิดเราไปตัดงบประมาณหมื่นออกแล้วเราตัดงบคนแก่แล้วงบยังชีพแล้วเนี่ยเราจะเสียคะแนนไปเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่ามันมีคนคุณภาพจำนวนหนึ่งที่เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้ประเทศเดินไปในแนวทางนี้ มันจะพาประเทศลงเหวนะฉะนั้นอาจจะเห็นประโยชน์ของพรรคเล็กๆอย่างเราที่มีความตั้งใจจริงที่จะเข้าไปตรวจสอบเขาอาจจะมาเลือกเราซึ่งเราไม่ได้หวังสสเยอะจนต้องตั้งรัฐบาลได้เราหวังแค่ไม่กี่คนหรอกนะครับแต่ว่าการที่มีฝ่ายตรวจสอบที่มีคุณภาพเพียงแค่คนสองคนเนี่ยมันอาจจะดีกว่าสสที่มีหน้าที่ยกมือเป็นร้อยคนก็ได้นะครับ วันนี้นะเรามีกลไกรัฐแต่ว่ากลไกรัฐไม่ทำงานอย่างล่าสุดนี้นะผมบอกเลยว่าผมกำลังจะไปยื่นถอดถอนปปชนะ เพราะว่าอย่างเรื่องบ่อขยะที่เมืองกาญเนี่ย มันค้างมาต้องหลายเป็นปีแล้วเนี่ยแต่ว่าทำไมคุณก็แค่ชี้เท่านั้นเองนะผมเข้าไปอ่านหลักฐานไปเดียวผมยังรู้เลยว่ามันทุจริตไม่ทุจริตแต่เราไม่ได้มีหน้าที่ในการไปชี้ว่าใครผิดใครถูก แต่เราก็ชี้ช่องให้แล้วเราก็แค่ไปกระตุ้นเตือนและทำหรือทวงถามเนี่ยนะครับเราทำหรือทวงถามแล้วถ้าคุณไม่ยอมมีคำตอบให้เรา นะครับเราก็จะดำเนินคดีคุณในข้อหาละเว้น นะครับเราจะยื่นเรื่องถอดถอนคุณจริงๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐต้องใช้กลไกภาคประชาชนนะครับซึ่งต้องเข้าชงเข้าชื่อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับแต่อย่างน้อยเราโชว์เห็นว่าเราทำจริง นะครับเราจะยกประเด็นของการที่หนึ่งที่การอะไรนะ ที่บ่อขยะที่เมืองกาญเนี่ย เรายังมีเรื่องประเด็นของที่การควบรวม ดี แท็ก เนี่ยนะครับวันนี้สัญญาณนะมีใครได้ตรวจเช็คไหมครับว่า ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับนะผมมีหลักฐานทั้งหมดเลยว่าผมพิสูจน์ไปแล้วว่า เฮ้ยเราซื้อเหมาจ่ายนะครับเติมเงิน ดี แท็ก มาเนี่ยหลังจากควบรวมกิจการมาเนี่ยนะครับมันใช้ไม่ได้ นะครับแล้วก็คุณก็ส่งข้อความหาเราทุกวันว่าให้ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่เราจะเข้าไปถามว่าเมื่อมีปล่อยให้มีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมีใครคิดจะเข้ามาแก้ไขหรือเปล่ายังปล่อยให้มีการเอาเปรียบประชาชนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฉะนั้นวันนี้ผมทำหน้าที่เนี่ยคือเข้าไป จี้ไปทวงถามนะครับนะไปกดดันให้กลไกของรัฐ มันขับเคลื่อนไปหยอดน้ำมันไปขัดสนิมนะครับถ้าไม่คุณไม่ทำเราก็จะต้องหาเรื่องเปลี่ยนคุณออก นะหรือเราจะดำเนินคดีผมอยากจะทำให้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งครั้งที่เอาเจ้าหน้าที่รัฐติดคุกครับ ผมไม่อยากเห็นมีการแค่ย้ายเฉยๆนะครับผมเบื่อคำนี้มานานแล้วว่าไอ้การย้ายย้ายนะรอบนี้เราทำจริงๆนะครับคืออันนี้เนื่องจากเป็นนโยบายเดิมนะครับเราก็จำเป็นต้องรักษาไว้นะแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะวันนี้ทั่วโลกกำลังให้การตื่นตัวนะประเทศไหนที่มีการทำลายสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกแบนนะครับก็จะถูกต่อต้านนะประเทศไหนที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็จะได้รับเครดิตแล้วมันที่สำคัญมันเป็นรายได้เข้าประเทศได้ด้วยนะมันสามารถ ผลักดันให้เป็นเศรษฐกิจสีเขียวนะครับวันนี้ประเทศเรานะไม่ได้ประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับเราเป็นประเทศเล็กแต่อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ที่ดินกลับไปอยู่ในมือในทุน นายทุนนะครับประมาณนัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ที่ดินที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในมือคนแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ขณะที่เกษตรกร นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ดินของตัวเอง นะดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องผลักดันมาตรการให้มีการเพิ่มพื้นที่ป่าแล้วก็เอาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเนี่ยมาฟื้นฟูนะครับโดยสร้างอาชีพใหม่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมและมีความรู้สึกว่าป่าเป็นของเขาครับวันนี้ชาวบ้านนะครับเขาเผาป่าเพราะเขารู้สึกว่าป่ามันไม่ใช่ของเขาเป็นป่าเป็นของรัฐแล้วรัฐเองกลับมาเบียดบังแย่งที่ดินเขาอีกต่างหากดังนั้นวันนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะมอบ เอกสารสิทธิ์ซึ่งสามารถนำไป ขายได้เนี่ยให้กับ เกษตรกรนะแต่เราจะให้สิทธิ์ในการทำกินกับคุณ ถ้าคุณต้องการที่ทำกินคุณมาลงทะเบียนเนี่ยเราให้เลยเราให้ที่คุณไปทำกินเลยแต่ถ้าคุณอยู่ทำกินเมื่อไหร่ก็ขอที่ดินคืน นะเราจะผลักดันมาตรการด้านภาษี นะเพื่อให้คนที่มีที่ดินจำนวนมหาศาลเนี่ยคุณไปถือไว้เฉยๆนะครับนะแล้วก็ แต่ว่าชาวบ้านกับก็ต้องไม่มีที่ทำกินก็ไปบุกรุกป่าต่อมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราสร้างป่าแนวกันชนได้นะครับเราให้ชาวบ้านที่ไร้ที่ทำกินเนี่ยนะไปช่วยดูแลป่าให้เรานะครับมันดีกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้อีกนะครับชาวบ้านเนี่ยอย่าลืมว่าป่าเนี่ยมันคือธนาคารอาหาร มันคือซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจนครับในกรุงเทพนี้ถ้าไม่มีเซเว่นนี่เราตายเลยนะครับนะ เราไม่รู้จะหากินที่ไหนได้ใช่ไหมครับแต่ที่ ในคนในป่าเนี่ยไม่มีเซเว่นเขาอยู่ได้นะครับเขาเข้าป่าเก็บหน่อไม้เก็บเห็ดนะครับจับแย้จับตุ๊กแกกินก็ยังได้ฉะนั้นวันนี้เราจึงจะเพิ่มพื้นที่ป่าเราใช้ประชาชนเนี่ยครับที่ไร้ที่ทำกินเนี่ยอพยพกลับไปอยู่ในชนบทและช่วยเราเฝ้าป่านะครับเป็นแนวกันไฟให้เรานะเป็นเป็นยามให้เราแล้วเขายังมีที่ทำกินด้วยเราได้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นเราได้เครดิตคาร์บอนนะครับเราได้รับการส่งเสริมมีกองทุนโลกร้อนต่างๆที่จะให้เงินกับประเทศเรานะครับแล้วเรายังสามารถส่งสินค้าออก นะครับโดยที่มีหลายๆประเทศที่เขายินดีที่จะรับเปิดรับสินค้าจากประเทศเราครับคือมันต้องเริ่มอะครับเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้าไม่เริ่มวันนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหนแต่ผมกลับมองว่านี่เป็นโอกาสดีนะที่วันนี้เราต้องเลิกนะครับ ที่จะบูชาลัทธิทุนนิยม นะประเทศเรานี่นะครับเราไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของทหาร นะครับแต่เราอยู่ภายใต้การเผด็จการนายทุนมาโดยตลอดนะครับ นะแล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะเพราะคนพวกนี้นะครับใช้จ่ายเงินผ่านพรรคการเมืองพอเข้ามาก็ออกนโยบายเอื้อนายทุนฉะนั้นวันนี้เราจึงพยายามจะผลักดันนโยบายนี้ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะพอประชาชนเริ่มเข้าใจแล้วเห็นนะผลตอบรับที่มันชัดเจนและจับต้องได้เนี่ยจะเริ่มมาอยู่กับเรามากขึ้น เราเราเป็นพรรคเล็กนี่นะครับเราไม่มีปัญญาเราที่จะไปซื้อตัวสสเข้ามาฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้นโยบายแล้วก็การพิสูจน์ได้เห็นจริงผมเชื่อวันหนึ่งนะ กระแสคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะเริ่มมองหาอนาคตเนี่ยเขา เขาไม่ได้โง่เหมือนคนสมัยโบราณนะครับนี่ขอขอตำหนิเลยนะว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมลูกนก นะครับ มะนาวแพงก็โวยวาย นะให้รัฐบาลไปแก้มะนาวถูกก็โวยวายให้รัฐบาลไปแก้ตกลงคุณจะเอามะนาวถูกหรือมะนาวแพงประชาชนเราไม่เคยถูกฝึกให้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง นะครับมีปัญญาอย่างเดียวคือก็ใช้รัฐบาลก็ใช้อย่างเดียวนโยบายของการทุ่มเงินลงไปอย่างเรื่องปัญหาเกษตรกรเนี่ยนะครับนะ วันนี้นะครับประเทศมาเลเซียนะครับเขาเคยเป็น ผู้ส่งออกยางพารารายใหญ่แต่วันนี้รายได้ต่อหัวเขาสูงกว่าประเทศไทยหนึ่งเท่าเนี่ยเขายอมเสียนะครับเขายอมเสียอาชีพปลูกยางให้กับเรา แต่วันนี้เราพยายามที่จะฝืนนะครับเราพยายามจะเป็นแชมป์ส่งออกข้าว ในขณะที่ค่าแรงเราต้องการหกร้อยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับวันนี้เราอาจจะจำเป็นจะต้องยอมที่จะเสียอาชีพการปลูกข้าวการซื้อข้าวกินอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า กับการที่เราต้องเอาเงินมากมายมาถมให้กับโครงการประกันราคาข้าว นะครับวันนี้ข้าวอาจจะไม่ใช่สินค้าที่เป็นสินค้าเพื่อการแข่งขันกับประเทศอื่นๆอีกต่อไปแล้วนะอย่าลืมว่าค่าแรงเราแพงขึ้นต้นทุนเราสูงขึ้นนะเราเคยเป็นคู่แข่งกับญี่ปุ่น นะครับแต่ไม่นานเราก็มาเป็นคู่แข่งกับไต้หวัน ผ่านมาไม่นานเรามาเป็นคู่แข่งกับเกาหลีตอนนี้เรากำลังแข่งกับเวียดนามครับ นะอนาคตข้างหน้าเราคงไม่ต้องไปแข่งกับกัมพูชาหรอกดังนั้นเราต้องยอมรับความจริงได้แล้วว่าสินค้าเกษตรบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะกับประเทศไทยแล้วเราต้องยอมทิ้งอาชีพบางอาชีพแล้วส่งเสริมอาชีพใหม่แล้วอาจจะต้องมีการโซนนิ่ง นะครับเราอาจจะเปลี่ยนที่นาเป็นที่ป่าก็ได้ นะผมเชื่อประเทศไทยเนี่ยมันปลูกป่าได้ เพราะในอดีตนะถ้าเราศึกษาในอดีตนี่เรามีป่าไม้ทั่วแผ่นดินเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากที่นา นะครับที่รกร้างว่างเปล่า สุดลูกหูลูกตาเนี่ยครับมาเป็นป่าเนี่ยเราอาจจะเป็นประเทศที่ผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้ นะครับซึ่งมูลค่ามันมหาศาลมากมายนะครับวันนี้เราเห็นว่าไม้พยุงไม้มะค่าไม้แดงไม้ลังไม้ยางนาพวกนี้ครับ นะเขาขายกันเป็นกิโลครับเขาไม่ได้ขายเป็น กันเป็นเป็นท่อนนะครับถ้าเกิดเรามีพื้นที่ป่ามากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับเราคิดดูสามสิบปีข้างหน้านะครับถ้าเรามีพื้นที่ป่ามากขึ้นสิบล้านไร่และเป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะผมว่ามันมีมูลค่ามากกว่าข้าวมหาศาลนะครับและที่สำคัญนะครับว่าป่านี่ยิ่งเก็บยิ่งแพงยิ่งเพิ่มมูลค่าแต่ข้าวยิ่งเก็บนานยิ่งถูกนะครับฉะนั้นเราจึงผลักดันให้เรามาหันมาปลูกป่าดีกว่าแล้วลดพื้นที่ทำนาลงนะแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกร เอานามาจำนำ แล้วก็เอาเงินไปปลูกป่าแล้วก็เอาป่ามาจำนำต่อแล้วเอาป่าอายุหนึ่งปีมาจำนำกับเรานะแล้วผ่านไปอีกปีเอาป่าอายุสองปีมาจำนำกับเราก็ได้นะเพราะป่ายิ่งนานมันก็ยิ่งมีมูลค่าฉะนั้นรัฐบาลก็มีหลักค้ำประกันที่มั่นคงแต่การจำนำข้าวเนี่ย นะครับมันมีแต่ลดค่าแล้วต้องมาเก็บดูแลรักษาใช่ไหมมันมีแต่การเพิ่มต้นทุนตลอดเวลาวันนี้ผมกำลังทำทุกอย่างสวนกระแสกับพรรคการเมืองใหญ่ๆ นะครับแล้วก็อยากจะได้ให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ส่งข่าวนี้ไปยังประชาชนให้ลองพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าการมีพรรคเล็กๆที่มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นแล้วก็มีแนวทางที่เราไม่ได้ใช้งบประมาณเลยจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมแค่แค่ไปหยิบโครงการปลูกป่าที่เราใช้งบประมาณทุกปีเนี่ยนะมาเปลี่ยนวิธีการนะแทนที่จะไปจ้างคนอื่นมาทำเนี่ยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมไปเลยดีกว่าไหมนะครับและหลายๆโครงการเนี่ยมันมีกลไกของรัฐทำอยู่แล้วแล้วก็ไปผลักดันให้คนเหล่านี้แหละที่ทำงานให้มันเข้มข้นขึ้นเท่านั้นเองนะถ้าเกิดเนื้องานมันออกมาเราจะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้งบประมาณเลยคือไอ้ล้ามันก็มีเหนื่อยมันก็มีครับแต่ว่ากระแสตอบรับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับนะวันนี้เรามีแนวร่วมเราสังเกตดูว่าพรรคเราเนี่ยครับ เราแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยนะวันนี้เราไม่เคยออกเงินนะผมถามหัวหน้าพรรคได้เลยว่าเราไม่เคยออกเงินซื้อป้ายแม้แต่ป้ายเดียวนะแต่มีแต่ชาวบ้านทำให้เราแสดงว่ามีคนที่เริ่มเห็นด้วยกับแนวทางเราอยากให้เราเกิดไม่อยากให้เราแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ฉะนั้น ความเหนื่อยนะมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะท้อนะครับความเหนื่อยอาจจะเป็นความสนุกก็ได้มันคือความท้าทายนะถ้าเกิดเราทำสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ นั้นเราอยากสร้างประวัติศาสตร์ครับ
เหตุผลที่พรรครักผืนป่าประเทศไทยเสนอตัวนะครับ เข้าให้ประชาชนพิจารณาเนี่ยก็เพราะว่าพรรคของเราเป็นพรรคที่ เรียกว่ามีความตั้งใจจริงในการปราบทุจริต แล้วก็รวมถึง การ ทำกฎหมายให้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเน้นเป็นเน้นเป็นลำดับแรกๆ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างงานก็ดี ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจก็จะตามมา แล้วก็เราจะ สร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ เราต้องการที่จะให้ เห็นว่า จุดเริ่มต้นมีนะครับ ให้ทุกคนมีจิตสำนึกในเรื่องของการรักประเทศชาติ การปราบทุจริต แล้วก็ในทุกๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเราถึงเวลาแล้วที่ต้องคิด ให้ยั่งยืนนะครับ เพราะว่านโยบายของพรรคการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นรายกลุ่ม แล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกัน อย่างเกษตรไป ส่งเสริม พยายามส่งเสริมให้ได้ทุกกลุ่ม แต่ว่าไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ย ถ้าจะพัฒนาเยอะๆเนี่ยก็ต้องมีการเผาป่า พอเผาป่า ก็เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ สิ่งแวดล้อมเสียหายเนี่ย คือ นโยบายของพรรคการเมืองจะต้องมองไปไกลกว่านั้นนะครับ คือจริงอยู่ว่า นโยบายที่จะได้รับความนิยมจากประชาชนเนี่ยก็คือ ประชาชนได้ประโยชน์เป็นกลุ่มย่อยๆ แต่ว่า ถ้าการได้ประโยชน์อันนั้นแล้วเนี่ยทำให้ส่วนรวมเสียหายเนี่ยพรรคการเมืองก็ไม่ควรจะเสนอ มันก็ต้องมีจิตสำนึกทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องย้อนไปที่จิตสำนึก แล้วก็รวมถึง การ ปราบปรามทุจริตก็เช่นเดียวกันก็ต้องเป็นจิตสำนึกเราอยากจะบอกว่า เรื่องของการ ป้องกันทุจริตหรือว่าการปฏิเสธการทุจริตเนี่ยมันน่าจะอยู่ในจิตสำนึกเหมือนกับว่าพอเราเห็นเด็กล้มหรือเห็นผู้ใหญ่ล้มเนี่ยเราจะเข้าไปประคองถ้าเราเห็นทุจริตเราก็จะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องไปประคองคนที่มาปราบทุจริตแต่ว่าทุกวันนี้เปล่าครับ ใครที่จะปราบทุจริตถ้าล้มล้มไป นะครับมองดูถือว่าเรื่องฉันไม่ใช่เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยผมทางพรรคเองต้องการสร้าง กระแสให้เกิดขึ้นในสังคมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทุจริตเป็นรากเหง้า ของปัญหาที่ทำให้ประเทศชาติไม่พัฒนาแล้วก็สร้างสมสั่งสมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นผมกับคุณมาร์คก็ ทำให้ดูครับว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติก็ดีทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่องของการ ปราบโกงก็ดีเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสมากกว่านี้เราเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าเรามีสิทธิตามกฎหมายในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ก็รับรองได้ว่าไม่ใครก็ใครก็ต้อง เข้าไปช่วยกันผลักดันนะครับให้เปลี่ยนแปลงสังคม ให้มีความรัก ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของการปราบทุจริตให้ได้ครับ
เสริมนิดนึงครับ <coughs> วันนี้นะครับ คนที่คุมกติกาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างไม่ทันเกมนะ ผมก็ขอฝากไปยังกกตนะว่า วันนี้นะครับพรรคการเมืองส่วนใหญ่แยกไม่ออกนะครับระหว่างนโยบายกับแนวทางปฏิบัติวันนี้ทุกพรรคล้วนแต่พูดถึงแนวทางปฏิบัติ ไม่มีใครมีนโยบายที่มันชัดเจนคำว่านโยบายนะมันจะต้องครอบคลุม แล้วก็ต้อง ใช้ได้ตลอด ไม่ใช่ว่าพูดแค่ว่า แจกเงินหนึ่งหมื่นอะไรเงี้ยแล้วมันจบแล้วหลังจากได้เงินหนึ่งหมื่นแล้วยังไงต่อครับมันพูดไปเลยในหัวข้อมันอยู่ในกลุ่มไหน นะครับวันนี้นะถ้าเกิดเรามีการบังคับว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเอาแนวทางปฏิบัติมาเป็นนโยบายนี่ไม่ได้นะไม่งั้นทุกคนก็จะแข่งกันคุณให้หมื่นผมให้สองหมื่นอันนี้ให้สามหมื่นสี่หมื่นไปเรื่อยประเทศพังแน่ต้องบอกว่าเป้าหมายคุณคืออะไรดีกว่าอ่ะคุณจะแก้ปัญหาเรื่องของอะไรครับเศรษฐกิจอ่ะโดยมีแนวทางปฏิบัติไงว่ามาหนึ่ง สอง สามแต่วันนี้ไม่มีใครพูดเรื่องนโยบายครับทุกคนพูดแต่แนวทางปฏิบัติเลยว่าฉันจะแจกให้คุณเจ็ดร้อยนะฉันให้คุณพันหนึ่งฉันให้คุณตายเอาไปห้าแสน นั่นนี่คือพูดถึงเรื่องการใช้เงินอันนี้มันเป็นนโยบายได้ไงทำไมกกตยอมให้มีการหาเสียงกันแบบนี้ นะถ้ามีการกำหนดไปเลยนะว่าวันนี้นโยบายต้องเป็นนโยบายจริงๆนะ นะแนวทางปฏิบัตินั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องมาพูดพูดเลยว่าคุณจะแก้ปัญหาอะไรกับประเทศชาติเอาวิธีการแก้ปัญหาครับเพราะการบอกว่าแจกเงินเนี่ยคุณแก้ปัญหาเรื่องอะไรเหรอ ไม่มีใครตอบได้เพราะใช้เงินไปแล้วถ้าเกิดความเสียหายรับผิดชอบกันยังไงไม่มีใครพูดได้เลยสักคนฉะนั้นวันนี้กกตต้องทันเกมไม่งั้นจะเกิดการเกทับกันแบบนี้ไปเรื่อยแล้วท้ายสุดประเทศเราจะเอาเงินจากไหนมานะครับอย่าลืมนะวันนี้เรามีหนี้นะครับครัวเรือนนะครับจะท่วม จี ดี พี อยู่แล้วนะไม่รวมที่ภาครัฐอีกนะครับหนี้ภาครัฐนี่ก็วันนี้ไม่รู้จะใช้กันกี่ชั่วอายุลูกคนลูกหลานนะครับนะ
ซึ่งสรุปแล้วเราก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านหรือว่ามีเงื่อนไขที่จะร่วมกับรัฐบาลพรรคร่วมอะไรไหมครับ ท่านหัวหน้าเกิดเกิดเรามีเสียงเข้าไปใน ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็ต้องดูโครงสร้างอีกทีหนึ่งเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้อะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าโดยหลักการที่วางไว้ก็คือว่าพรรคไม่ได้มุ่งหวังตำแหน่งใดๆทางการเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้า ฝั่งที่ประชาชน ไม่ยอมรับในภาพรวมเนี่ยเราเราก็คงไม่ร่วม นะครับ แต่ว่าเราเสียงน้อยอยู่แล้วก็คงไม่ได้เป็น ปัจจัยสำคัญอะไรที่จะทำให้รัฐบาลตั้งได้หรือตั้งไม่ได้แต่ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปทำงานนะครับไม่ว่าใน ฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย เราทำได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ